สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาศิลปะสารทัศนศิลป์วันนี้เราจะมาพบกันในหน่วยที่2นะครับเรื่องของคำศัพท์ทัศนศิลป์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 นะครับซึ่งหน่วยนี้จะเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจในศัพท์ต่างๆนะครับทำไมถึงต้องเรียนรู้เรื่องของคำศัพท์เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคำศัพท์ต่างๆเนี่ยมันจะไปอยู่ในการบรรยายงานทัศนศิลป์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจในเรื่องของคำศัพท์แล้วเราจะสามารถอินหรือเรียกว่าเข้าใจถึงอารมณ์ของภาพนะครับนั้นๆได้อย่างสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับเรามาดูผังของหน่วยที่2กันก่อนนะครับว่าผังหน่วยที่2เนี่ยเราจะได้เรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่1จะเป็นเรื่องของคำศัพท์ทัศนศิลป์นะครับแล้วก็ส่วนที่2จะเป็นเรื่องของการบรรยายซึ่งไอการบรรยายเนี่ยก็จะนำศัพท์ทัศนศิลป์เนี่ยมาบรรยายนั่นเองนะครับ โอเคนะครับหน่วยที่2นะครับเป็นเรื่องของศัพท์ทัศนศิลป์ไปดูกันเลยครับผม ครับเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของศัพท์ทัศนศิลป์ก่อนนะครับซึ่งศัพท์ทัศนศิลป์เนี่ยมีรากฐานมาจากภาษาอังกฤษนะครับถามว่าทั้งหมดไหมไม่ครับมันมีทั้งกรีกแล้วก็ละตินเข้ามาด้วยนะครับทีนี้ศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยมีการบัญญัติศัพท์เป็นภาษาไทยโดยราชบัณฑิตยสถานนะครับคำบางคำนั้นอาจจะถูก กำหนดขึ้นโดยศิลปินนะครับผู้สร้างสรรค์งานศิลปะนะครับดังนั้นศัพท์ทางทัศนศิลป์จึงไม่มีการแพร่หลายนักนะครับบางคำบางคำนั้นนิยมใช้เฉพาะบางกลุ่มเท่านั้นเอาละครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของคำศัพท์นะครับครูอยากให้เราลองคิดก่อนนะครับว่าที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับเราได้ยินคำศัพท์ทัศนศิลป์อะไรบ้างและมันจะมีอยู่ในนี้ไหมนะครับลองคิดดูครับลองใช้ความคิด ลึกๆที่เราได้เรียนผ่านมาตั้งแต่ประถมจนถึงปัจจุบันนะครับนะมันมีคำศัพท์อะไรอยู่บ้างนะครับ โอเคนะครับเรามาทำความเข้าใจคำศัพท์ของทัศนศิลป์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากภาพฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับภาพฝั่งซ้ายนี้คือการแกะสลักนะครับแกะสลักหรือ carving นะครับ carving นี่คือการแกะสลักส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปใช้วิธีการฉลุใช้วิธีการเจาะใช้วิธีการปาดอย่างไรก็ได้นะครับให้มันเหลือส่วนที่มันต้องการเท่านั้นนะครับอย่างเช่นภาพนี้จะเป็นภาพแกะสลักเป็นรูปปลานะครับจากวัสดุก็คือไม้นั่นเองนะครับแกะไม้นะครับเรามาดูภาพที่2กันครับภาพที่2นี่คือกลวิธีการพิมพ์ผ้าไหมนะครับซึ่งกลวิธีการพิมพ์ผ้าไหมหรือ silk screen เนี่ยเป็นเทคนิคหนึ่งที่มีการนิยมในการสร้างสรรค์ผลงานภาพพิมพ์นะครับและนำไปใช้จริงได้ก็คือเช่นการสกรีนเสื้อผ้าต่างๆนะครับผ้าที่มีการขายตามท้องตลาดนะครับก็จะผ่านเทคนิคนี้ก็คือเทคนิคของ silk screen นั่นเองนะครับใช้วิธีการพิมพ์ผ่านร่องลึกนะครับแล้วก็ไหลลงสู่เนื้อผ้านะครับ แล้วก็กลายเป็นรูปภาพที่เราต้องการขึ้นมานะครับสไลด์นี้จะเป็นในเรื่องของการวาดเส้นหรือ drawing นะครับ การวาดเส้นหรือ drawing นี่คืออะไรเอ่ยคือการใช้วัสดุปลายแหลมในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับเพื่อให้ได้เป็นรูปทรงแสงเงาที่เราต้องการอย่างภาพนี้นะครับ ภาพวาดเส้นนี้ส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นขาวดำนะครับซะส่วนใหญ่นะครับถามว่าใช้สีได้ไหมได้ครับเป็นแท่งสีนะครับแต่ต้องใช้เกิดจากวัสดุปลายแหลมนะครับจะเป็นการวาดเส้นนะครับ ส่วนภาพฝั่งขวานี้เป็นการระบายสีหรือ painting หรือจะเรียกว่าจิตรกรรมก็ได้นะครับคำว่า painting นะครับ painting นี่ก็คือการระบายสีโดยใช้วิธีการป้ายแต้มระบายเพื่อให้เกิดเป็นรูปทรงหรือรูปภาพที่เราต้องการนะครับต่อมาครับจังหวะนะครับอันนี้เราได้เรียนไปแล้วในเรื่องของ องค์ประกอบศิลป์นะครับจะมีเรื่องของ rhythm นะครับ rhythm คือจังหวะของภาพนะครับที่มีการจัดให้มันมีช่องไฟที่มันมีความเท่าๆกันหรือจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับแล้วแต่อยู่ที่ว่าผลงานชิ้นนั้นจะต้องการจัดให้มันเป็นในลักษณะแบบไหน นะครับแล้วก็ส่วนที่3นะครับ balance หรือดุลยภาพนะครับ อันนี้ก็คือแน่นอนครับจะต้องสร้างสรรค์ให้มันมีความเท่าเทียมกันนะครับทั้งสองข้างนะครับคือพูดถึงเรื่องของน้ำหนักความรู้สึกของน้ำหนักว่าให้มันเท่ากันอย่างเช่นตัวอย่างภาพนี้เราจะเห็นว่าทางซ้ายและทางขวาเนี่ยจะมีน้ำหนักที่มันเท่ากันนะครับเราได้เรียนกันไปแล้วในเรื่องของดุลยภาพนะครับในเรื่องขององค์ประกอบศิลป์นะครับไม่จำเป็นต้องรูปภาพที่มันหน้าตาเหมือนกันก็ได้นะครับแต่ให้ดูโดยรวมว่าน้ำหนักมันมีความเท่ากันนะครับก็จะเป็นในหัวข้อของ balance หรือดุลยภาพนั่นเองครับ ต่อมาฉากหลังหรือ background background คืออะไรครับ background ก็คือเป็นส่วนประกอบที่ช่วยให้ องค์ประกอบหลักนะครับจุดเด่นนั้นมี ความเด่นชัดขึ้นมานะครับอย่างเช่นภาพนี้นะครับ ถ้าพูดถึง background ของภาพนี้ที่ยกตัวอย่างมานี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยครับนักเรียนช่วยกันสังเกตครับ มันจะต้องเป็นอะไรครับ เป็นท้องฟ้าหรือว่าเป็นส่วนของบ้านหลังที่อยู่ระยะไกลถูกต้องไหมครับอันนี้เป็นส่วนประกอบฉากหลังนะครับที่ช่วยให้ภาพนี้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนประกอบหลักก็จะเป็นส่วนของคนที่อยู่ข้างหน้า2คนนะครับจุดเด่นถ้าพูดถึงจุดเด่นก็จะเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าจุดเด่นหลักแล้วก็จุดเด่นรองก็จะเป็นคนที่อยู่คนที่2นะครับเรียงลงไปตามลำดับนะครับ นี่คือ background นะครับส่วนข้างหลังนะครับส่วนต่อมานะครับเป็นการหล่อ cutting นะครับก็คือการหล่อนี้มันจะต้อง มีแม่พิมพ์นะครับมันจะต้องมีแม่พิมพ์นักเรียนมองภาพอาจจะยังงงๆนักเรียนคิดถึง เวลานักเรียนไปเที่ยวงานวัดนะครับไปเที่ยวงานวัดมันจะมีการ หล่อเป็นตัวการ์ตูนต่างๆแล้วก็ให้เราเพ้นสีนะอันนั้นคือการหล่อเหมือนกันครับเป็นเทคนิคการหล่อเหมือนกันนะครับหล่อปูนขาวลักษณะประมาณนั้นนะครับกระบวนการเหมือนกันเลยครับมีแม่พิมพ์แล้วก็ใส่วัสดุหรือใส่วัตถุที่เราต้องการให้มันเกิดเป็นตัว Product หรือตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นมานะครับนะ ทีนี้มาดูเรื่องของ landscape กับ seascape อันนี้มันจะคู่กันครับมันคือการวาดภาพทิวทัศน์นั่นแหละครับแต่ทิวทัศน์มันแบ่งออกเป็นทิวทัศน์ landscape กับทิวทัศน์ seascape landscape มันคือทิวทัศน์บนบกนะครับแล้วก็ seascape มันคือทิวทัศน์ในน้ำนะครับ หมายถึงว่ามีส่วนประกอบของน้ำเป็นหลักนะครับส่วนทิวทัศน์ landscape นี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของ พื้นดินนะครับพื้นดินเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมาคู่กันครับ2อันนี้นะครับ ต่อมาเรื่องของทัศนียภาพหรือ perspective นะครับเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า perspective นะครับเพราะว่า perspective เนี้ยมักจะนิยมใช้ในพวกกลุ่มนักออกแบบในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับพวกแบบสถาปัตยกรรมอะไรพวกนี้นะครับจะใช้เรื่องของการ วาดภาพแบบ perspective เยอะนะครับนะเพราะฉะนั้น งานที่นำมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเขียน perspective ไอ้ perspective เนี่ยมันจะให้ความรู้สึกอย่างไรครับมันจะให้ความรู้สึกมันมีมิติลึกเข้าไปนะครับถ้าเราสามารถใช้ วิธีการเขียน perspective ได้เราก็จะสามารถสร้างให้ภาพของเรานั้นดูมีมิติลึกเข้าไปโดยใช้เส้นนำสายตาให้มันดูมีความลึกนะครับอย่างตัวอย่างของภาพเนี่ยนะครับภาพที่มันมีเส้นนำสายตาเข้าไปลึกเข้าไปนะครับนะอันนี้คือหลักการวาดแบบ perspective นะครับ ส่วนภาพที่ 2 หรือ value นะครับ value น้ำหนักนะครับ มันหมายถึงอะไรนะครับ ส่วนนี้เราจะพบเห็นในงาน วาดเส้นซะเยอะ แต่อันเนี้ยสิ่งที่ครูนำให้ดูนะครับ ผลงานชิ้นเนี้ยนะครับจะพูดถึงเรื่องของแสงจัดแล้วก็เงาจัดนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีส่วนที่มันเป็นแสงสว่างแค่บางจุดเท่านั้น เพราะว่าศิลปินต้องการให้เห็นจุดเด่นแค่บางจุดเท่านั้นนะครับ ก็คือส่วนที่แสงตกกระทบนั่นเอง อันนี้คือน้ำหนักนะครับ ต่อมาพูดถึงโลโก้ โลโก้นี่คืออะไรเอ่ย โลโก้นี่ก็คือเรื่องของตราสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตราสัญลักษณ์ของ อะไรครับ สีเขียวๆเนี้ยก็ต้องเป็นกสิกรนะครับ หรือว่าทางซ้ายมือจะเป็นของพวนะครับ หรือว่าข้างล่างจะเป็นของ TOT เป็นอะไรครับ โทรศัพท์นั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาหรือเซรามิกนะครับ เกิดจากการนะครับนำดินที่มันสะอาดนะครับนำมาปั้นให้เกิดเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ อย่างเช่น ตัวอย่างที่หยิบมาให้ดูก็คือเป็นอะไรครับแจกันนะครับแจกันนะครับ ลักษณะนี้ปั้นเสร็จแล้วนำเข้าเครื่องเผานะครับ แล้วก็เผาในอุณหภูมิที่สูงนะครับทำให้ตัวเซรามิกเนี่ยมีความแข็งแรงคงทนนะครับนะนำมาใช้งานในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ มาพูดถึงเรื่องของ still life นะครับ หรือการวาดภาพหุ่นนิ่ง ภาพหุ่นนิ่งมันคืออะไรครับ มันในความหมายตรงๆมันก็คือเรื่องของการวาดภาพหุ่นที่ไม่มีการขยับเขยื้อนถูกต้องไหมครับ วาดภาพหุ่นที่ไม่มีการขยับเขยื้อนก็คือ ตั้งหุ่นให้มันมีความนิ่งเรียบร้อยแล้วเกิดองค์ประกอบที่สวยงามแล้ว แล้วก็ใช้วิธีการวาดภาพไม่ว่าจะด้วย drawing หรือว่า painting ก็ตามนะครับ อันนี้คือการวาดภาพหุ่นนิ่งนะครับ ส่วน ศิลปะรูปธรรมนะครับ ศิลปะรูปธรรมหรือ realist realist นี่คือการถ่ายทอดความเป็นจริงนะครับ การถ่ายทอดความเป็นจริง เราจะเห็นว่าภาพนี้จะถ่ายทอดออกมาในลักษณะเหมือนจริงเลยนะครับ ก็คือ เห็นคนอย่างไร เห็นจักรยานอย่างไรก็ถ่ายทอดมาลักษณะแบบนั้น เห็นต้นไม้เห็นอะไรยังไงก็ถ่ายทอดออกมาลักษณะตามที่ตาเห็น อันนี้คือ realistic หรือว่า realist นั่นเองนะครับ ศิลปะรูปธรรม ต่อมาครับ ศิลปะกึ่งนามธรรม semi abstract นี่ก็คือเรื่องของ การสร้างสรรค์ การลดทอนบางส่วนออกไป เมื่อกี้เราพูดถึงก่อนหน้านี้เราพูดถึงเรื่องของศิลปะรูปธรรมนะครับ รูปธรรมนี่ก็คือเหมือนจริง แต่เนี้ยเราจะลดความเหมือนจริงออกไปนะครับทำให้มันเหลือบางส่วนที่ศิลปินต้องการจะถ่ายทอดออกมานะครับ แต่เราก็ยังสามารถมองเห็นว่า รูปที่ศิลปินวาดมันคืออะไรอยู่นะครับ อันนี้คือ semi abstract นะครับ ตัดทอนบางส่วนออกไป เหลือแค่บางส่วนที่ต้องการจะถ่ายทอดออกมานะครับ มาดูอีกภาพหนึ่งครับ ฝั่งขวานี่คือ abstract หรือว่าศิลปะนามธรรม ศิลปะนามธรรมนี้ก็คือ ตัดทอนออกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง semi abstract หรือว่า ในเรื่องของ realistic นะครับตัดออกทั้งหมดเหลือแค่ความรู้สึกนะครับ ภาพนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะในการสร้างสรรค์ผลงานแต่จำเป็นต้องใช้ความรู้สึกในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับเพราะว่าจะไม่ได้อิงในเรื่องของรูปทรงต่างๆใดๆทั้งสิ้นแต่จะใช้ความรู้สึกใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเกิดด้วยการระบายหรือแต้มหรือเกิดจากการเทสีหรือเกิดจากการทำอะไรก็ตามนะครับที่มันเกิดจากความรู้สึกนี่คือ ศิลปะนามธรรมเอาแล้วนะครับหลังจากที่เรานั้นได้เรียนเรื่องของคำศัพท์ทัศนศิลป์กันไป ไม่มากก็น้อยแล้วนะครับวันนี้ครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับให้พวกเราช่วยกันวิเคราะห์คำศัพท์ทัศนศิลป์นะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับจากภาพตัวอย่างต่อไปนี้กิจกรรมนี้นะครับเราจะเริ่มวิเคราะห์กันจากภาพที่1ก่อนเลยนะครับไปดูกันนะครับว่าภาพที่1นั้นเป็น คำศัพท์อะไรครับ อะไรเอ่ย เซรามิกนั่นเองนะครับเซรามิกเครื่องปั้นดินเผานะครับเราเห็นนะครับเป็นรูปอะไรครับแจกันนะครับ รูปที่2ครับเป็นอะไรครับ แกะสลักหรือ carving นะครับผลงานชิ้นนี้เป็นของศิลปินระดับโลกด้วยนะครับใครเอ่ยจำได้ไหมนะครับใครเอ่ยชื่อผลงานว่าปีเอต้านะครับปีเอต้านะครับ เป็นผลงานของมิเกลันจิโลนะครับภาพฝั่งขวา ภาพที่3นะครับเป็น คำศัพท์อะไรครับ วาดเส้นแน่นอนครับเพราะว่าเกิดจากการใช้เส้นเห็นไหมว่ามีเส้นในการสร้างสรรค์ผลงานเยอะมากๆเลยนะครับต่อมาภาพที่4เป็นภาพอะไรครับ รู้สึกว่ามันมีอะไรครับมีความลึกตื้นของภาพนะครับมีมิติเข้าไปแสดงว่าเป็นภาพอะไรครับ ทัศนียภาพหรือว่า perspective นั่นเองนะครับโอเคภาพที่5น่าจะตอบได้กันทุกคนว่ามันเป็น โลโก้หรือตราสัญลักษณ์นั่นเองนะครับนะลักษณะแบบนี้นะครับ ภาพที่6เป็นอะไรครับ เป็นการหล่อนะครับเพราะว่ามีอะไรครับมีบล็อกนะครับมีบล็อกนะครับเพราะว่ามันคือการหล่อแน่นอนนะครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรานั้นมีความเข้าใจในเรื่องของคำศัพท์มากขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับครับเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันก่อนนะครับในเรื่องของคำศัพท์ทัศนศิลป์ครับคำศัพท์ทัศนศิลป์เนี่ยเป็นคำศัพท์เฉพาะด้านเฉพาะทางของศิลปะนะครับ ใช้สำหรับในการบรรยายผลงานทางทัศนศิลป์นะครับเพื่อให้เรานั้นสามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของศิลปินออกมาให้ผู้อื่นได้ชื่นชมผลงานนะครับและสามารถใช้วิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานทัศนศิลป์ตลอดจนศิลปินสามารถนำการวิจารณ์ผลงานนี้ไปปรับปรุงใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานต่อๆไปในอนาคตด้วยครับ เอาละครับเรามาเข้าสู่ในกิจกรรมพัฒนากระบวนการคิดกันนะครับกิจกรรมพัฒนากระบวนการคิดคืออะไรครับเดี๋ยวให้เรานั้นช่วยกันคิดไปพร้อมๆกับครูด้วยนะครับ กิจกรรมนี้ครูจะถามว่าการที่นักเรียนรู้คำศัพท์ทัศนศิลป์แล้วนะครับนักเรียน คิดว่าคำศัพท์เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับช่วยกันคิดครูให้เวลาในการคิด10 วิด้วยกันครับ อย่างไรครับอย่างไร ครูเชื่อนะครับว่านักเรียนนั้นมีคำตอบอยู่แล้วครับใช้อะไรครับใช้คำศัพท์ในการบรรยายหรือใช้คำศัพท์ในการวิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับถูกต้องกันไหมเอ่ย ถูกแน่นอนครับครูเชื่อว่าพวกเรานั้นตอบถูกแน่นอน นะครับโอเคทีนี้นะครับชิ้นงานของเราครับวันนี้นะครับให้เราทำอะไรเอ่ยนะครับเรื่องของคำศัพท์นะครับครูจะให้เรานะครับเลือกภาพผลงานทัศนศิลป์มาจำนวน1ภาพด้วยกันนะครับจากนั้นให้เราระบุนะครับผลงานที่นักเรียนเลือกมานะครับว่าเราสามารถใช้คำศัพท์ทัศนศิลป์ใดในการบรรยายได้บ้างนะครับเพราะเหตุใดลงในบันทึกที่ครูกำหนดให้นะครับทางด้านขวามือเลยนะครับนะขวามือนี้ก็จะเป็นแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนด้านบนก็คือภาพส่วนข้างล่างก็จะเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนใช้นะครับว่าใช้คำศัพท์อะไรและเพราะอะไรนะครับ ทีนี้มาสรุปหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับการที่เรามีความรู้พื้นฐานเรื่องของคำศัพท์ทัศนศิลป์นะครับก็จะทำให้พวกเรานั้นเกิดความชื่นชมในผลงานสามารถประเมินหรือวิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะครับเอาแล้วนะครับหลังจากที่เรานั้นได้สร้างสรรค์ผลงานใบงาน เรื่องของคำศัพท์ทัศนศิลป์เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ครูจะให้เรานั้น นำเสนอหน้าห้องเรียนนะครับให้เพื่อนๆฟังพร้อมกับครูกับเพื่อนเนี่ยจะร่วมกันช่วยประเมินนะครับและให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมเพื่อเป็นการพัฒนาผลงานต่อๆไปด้วยครับ เอาละครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเราได้เรียนรู้เนื้อหาเรื่องของคำศัพท์ทัศนศิลป์กันไปแล้วนะครับครูหวังว่าเรานั้นจะสามารถนำความรู้เรื่องของคำศัพท์ทัศนศิลป์ไปใช้ในการบรรยายผลงานทัศนศิลป์ต่อไปนะครับหรืออาจจะนำความรู้เรื่องของคำศัพท์เนี่ยไปเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้เรียนรู้ต่อไปนะครับ คำศัพท์ทัศนศิลป์ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกับครูผู้เบสได้ใหม่ในคลิปถัดไปเจอกันครับบ๊ายบาย เย้